สวัสดีครับ พอเรายืนยัน การสมัครเรียบร้อยแล้วครับ ถัดมาคือจะต้องมีการฝากเงินนั่นเองนะครับ เติมเงินเข้าบัญชีนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องการเติมเงินต่อ ซึ่งช่องทางการเติมเงินมันมีเยอะมากครับ อย่างเช่น ผ่านพวก QR code ผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต อะไรพวกนี้นะครับ แต่ทีนี้จากที่ผมศึกษามานะฮะ ก็วิธีการดีที่สุดก็คือการโอนผ่านแบงก์ไทยแบบธรรมดานะฮะ ที่ไม่ใช่เป็นแบบ QR code นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าระบบของเขายังมีปัญหาอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะแนะนำไม่ว่าจะเป็น กสิกรนะครับ มีกรุงไทย มี SCB นะไทยพาณิชย์อะไรพวกนี้ครับ ก็ให้เลือกที่เป็นแบบที่ไม่ใช่ QR code นะครับ ส่วนอันนี้อะไรนะ Skrill หรืออื่นๆนะครับ ก็ผมคิดว่าสำหรับคนไทยนะฮะ ก็เหมาะที่สุดเนี่ย อย่างเช่นพวก PromptPay อะไรพวกนี้ก็ไม่ควรนะฮะ เพราะมันมีปัญหาอยู่นะฮะ ก็ควรจะโอนแบบแบงก์ไทยจริงๆนะฮะ ธนาคารไทยที่จะโอนผ่านเว็บหรือผ่าน ATM อะไรพวกนี้ฮะ ซึ่งผมว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุด แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่า iBanking นะฮะ คือเข้าผ่านหน้าเว็บนะฮะ เพื่อไปเติมเงินนะครับ ส่วนการเติมเงินขั้นต่ำผมก็แนะนำไปที่สัก 3,000 บาทนะครับ เพื่อ การเทรดจะได้ง่ายนั่นเองนะครับผม แต่ว่าผมอยากจะ ให้หน่วยเป็นดอลลาร์นะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตอนเทรดเนี่ยจะได้แบบ คำนวณง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น จำนวนบาทเนี่ยมันจะเยอะนะครับอย่าง 3,000 บาทเนี่ยลงไม้ทีหนึ่ง ไม้ละ 30 บาทเนี่ยมันก็จะคำนวณเป็นตัวเลขยากนิดนึง แต่ข้อดีก็ดีเหมือนกันฮะ คือมันจะไม่ต้องแปลงจำนวนกลับ จากดอลลาร์เป็นบาทก่อน คือมันมีข้อดีคนละอย่างกันนะครับ แต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นบัญชี สำหรับการเทรดในไทยเป็นบัญชีไทยก็ดีเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า ถ้าเป็นบัญชีไทยเนี่ยพอเราเงินเข้าเนี่ยก็เทรดเป็นจำนวนบาทนะครับ เอาออกก็ออกเป็นบาทเหมือนกัน ก็จะง่ายกว่ากันเยอะนะครับ โอเค สมมติว่าผมจะโอนเงินจากตัว ไทยพาณิชย์นะครับที่เป็นเว็บนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะไม่พิมพ์ให้ดูนะฮะ เพียงแต่ว่าจะคลิกเข้ามาให้ดูหน้าตานะครับว่ามันเป็นยังไงสำหรับการโอนเงินตรงนี้นะฮะ ก็จะใส่ เลขบัญชีชื่อบัญชีของตัวเองเข้าไปฮะ ก็จะมีเวลาบอกว่าไม่เกิน 354 วินาทีอะไรประมาณนี้ ผมจะขอข้ามขั้นตอนนี้ไป ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถที่จะโอนเงินออนไลน์กันได้แล้วนะฮะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคงไม่สามารถที่จะมาเทรดอะไรที่มันเป็นพวก IQ Option อะไรแบบนี้ได้นะครับผม โอเค ไว้พบกันนะครับ หลังจากที่ผมโอนเงินเสร็จแล้วนะฮะ เรามาดูวิธีการเทรดกันดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ